สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำตัก Scoop ให้กับคุณลิต้าคุณลิต้าสั่งชุดสั่งชุดใหญ่ สั่งชุดใหญ่ Scoop Scoop เอิ่ม ผมเลือกให้แล้วกันเพราะว่าเขาไม่ได้บอกอะไรนะ Scoop Scoop สาม ช้อนช้อนใหญ่แล้วก็เลือกสีได้ แล้วก็ถ้าเลือกสีอ่ะบอกสิบบาทนะ โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าเออเดี๋ยวคุยก่อนเออ โอเคมาสกูปเริ่มเลยช้อนใหญ่
ช้อนใหญ่เดี๋ยวหยิบให้อยู่ไหน นี่ไง
นี่นี่เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้เลย
ขอ ครับ
เดี๋ยวตัดไปตอนนี้เสร็จเลยปะ
ไม่ไม่ไม่เพื่อน อันนี้มันตัดไม่ได้ คนนะคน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 อ่าไม่เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องช่วยจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับกล้องก่อนนะทุกคน
เอาใหม่ไหมพี่รัน
ทุกคนโอเค คนคนคนตักกันนะ
ตักเลย
สกู๊ปหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
แต่ว่าน้องว่ามันเยอะเกินไปนะแล้วมันจะหมด
สีฟ้าเออเป็นหุ่นยนต์เขาไม่เอานะ เขาไม่เอาสีหุ่นยนต์
ใช่แต่จะไม่ให้
ไม่เอาหุ่นยนต์ครับนี่
ยนต์
สีฟ้าก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะมันเป็นหุ่นยนต์เขาไม่เอา
พี่ละเอาของน้องปะของน้องคือเล็บปั๊มเออไม่เอา
เขาไม่เอาครับ มาครับต่อไป
นี่ของน้องมันมีสอง
เราจะเริ่มจากสีอะไรดีสีเขียวดีกว่า
เดี๋ยวมา อ้าว
เขียวอ่อน เขียวอ่อนได้เลยแล้วปลอมกับสมุดเขียวหนึ่ง
ของพี่รันพี่รันเชื่อของน้องได้นะสีฟ้าโดเรมอนรันโดเร
อันนี้ อันนี้ double นะอันนี้ double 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 นี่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 อันนี้หนึ่งอันก็รวมทั้งหมดเป็นทั้งหมดเป็นห้าห้าครับโอเคมาห้าห้าห้า
มอน กี่อะไรอะไรคืออะไร
ห้าครับ คือ นี่ครับเล็บปลอมกับสมุดเจียว
เล็บปลอม
ขออนุญาตไปหยิบกัน
เล็บปลอมสีอะไร
เล็บปลอมเอามัน เล็บปลอมเอามา
สีอะไรล่ะ
เล็บปลอมเดี๋ยวเดี๋ยวสีสีสีโทน เดี๋ยวเอามา
เดี๋ยวหยิบให้เด
ก็เลือกของเป็นสีนะครับเป็นสีสีม่วงและก็สีชมพูกันนะครับนี่ครับ นิสาจะช่วยนะ
อยากช่วยอ่ะ
นี่ครับนิสาอันนี้ไปเก็บก่อน
ก็ขอช่วยได้ปะ
ขออนุญาตวางก่อนนะครับ
ก็อยากช่วยอ่ะ
อ่ะให้ช่วยให้ช่วย โอเคขออนุญาตวางวางสวยก็ดูนะครับโอเคใส่เลยต่อไปสีเหลือง
อะไร มันยังไงเนี่ย
เหลืองพี่ดีได้ แขมเยอะไปด้วยนะครับ อย่าหยอกเล่น
อะไร คืออะไร คืออะไรอ่ะพี่รัน
สีเหลืองสีเหลืองครับหนึ่งสองสามสามนะครับสามนี่สาม
ลูกอะไร
ลูกลูกอมแล้วก็การ์ดหลายอย่างเราจะให้
ลูกอมไหนลูกอม
ลูกอมขอหนึ่งลูกอมขอหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ลูกอมอยู่ในช่องช่องนี้
อันนี้ไง โอเคเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้ไม่ต้อง ลูกอม
พี่รันปิดช่อง
ลูกอมมันหายหรือเปล่า
ขอโทษทีปิดช่องแล้ว
ช่อง ไหนอันนี้ไง
ปิดช่องจากนี้นี่ครับลูกอมหนึ่ง ตัวอมให้เลยแล้วก็การ์ดหลายอย่างให้สี่การ์ดหลายอย่างให้สี่ครับไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ไม่โชว์
มันต้องโชว์ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ลูกอมบาลปาการกินได้ไหมไม่ติดคอ
สมุดจิ๋ว อันนี้
นี่ครับอันนี้ นี่ครับอันนี้อันนี้อันนี้
นี่เล็บปลอม
นี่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 ครับ
นี่ก็จะเป็นลูกอม
ใส่ไปเลย
ต่อไปอะไร สีส้ม ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้โทรศัพท์ตกค่ะ
เอาผิดด้าน
ต่อไปก็จะเป็นสี
กล้องหล่น
ส้ม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวสีส้ม
สีส้มไม่มี
สีส้มเป็น
ไม่มี
สีส้มมาจากไหนวะ ฮะสีส้มไม่มีเหรอ
ไม่มี
สีส้ม
เข้ามาดิ
สีส้มกับสีอ๋อไม่มีไม่มีเอาไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ของน้องนะ
สีส้มไม่มีของน้องของน้อง
น้องมีสีส้มอย่าง
สอง double ครับ double ห้าครับอันนี้ห้าอันนี้ห้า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 
นี่
ห้า เล็บปลอม เล็บปลอมสมุดจิโอ สมุดจิ๋วสมุด ลูกอมการ์ดหลายอย่าง
ว้า
การ์ดหลายอย่างเราลืมให้การ์ดหลายอย่างอ่ะขอโทษทีนะทุกคน
เอาการ์ดมาเสียงให้เขา หยิบให้เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเราให้การ์ด ให้เองแค่นี้แหละ
ก็จะเป็นการ์ดประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับที่ผมจะให้การการ์ดแค่
เดี๋ยวให้ดู การ์ดพี่ชาลอตกับใครนะ
จินนี่
เจนนี่เหรอไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้ใครไปดูก่อนเจอพี่ตัว
การ์ดพี่ มีคนนึงชื่อชาลอตแต่เราไม่รู้อีกคนนึงชื่ออะไร
นี่จะจะกับไม่รู้ครับ
ชาลอตกับใครไม่รู้
ผมแบบทำรัง
แม่ชาลอตกับพี่อะไรอ่ะ
ก็สมาธิ
ชาลอตอ๋ออิงฟ้ากับชาลอต
นี่ครับใส่แล้วใส่แล้ว
อิงฟ้ากับชาลอตนะคะเมื่อกี้
เดี๋ยว เรารู้สึกว่าทำไมที่นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเริ่มตามต่อเลยครับ เหมือนแบบว่า
ต่อไป สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ที่ผมหยิบขึ้นมา
เล็บปลอม
อันนั้นอันนั้นอ่ะเอาไปหมดแล้วนะครับก็คือ ดอกไม้นี้อันนี้กับอันนี้หนึ่งอัน
เล็บปลอม
ดอกไม้นี้กับหนึ่งอันน่ะผมผมผมต้องที่จริงต้องใส่ในนี้แต่ผมลืมโอเคครับ
สมุดจิ๋วกับเล็บปลอมสมุดจิ๋วกับเล็บปลอม
สมุดจิ๋วกับเล็บปลอมไม่ใช่คนละสีกันกระดาษโน้ตครับกระดาษโน้ตหนึ่งสองสาม
กระดาษโน้ตโอเค
ห้ากระดาษโน้ตห้า กระดาษโน้ตห้า
เดี๋ยวเอาให้
ขออนุญาตเอาออกมาก่อนครับ
เอาอันนี้เลย
หนึ่ง
เอามาเดี๋ยวน้องเก็บให้ เอามาเลยเดี๋ยวเก็บให้ ครบปะ เดี๋ยวน้องเก็บให้นะพี่รัน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็จะเป็นประมาณนี้
ได้นะครับนี่ครับ การ์ดสามอะไรก็ก็แบบนี้กันหมดเลยนะครับ
เก็บยังเก็บยัง
โอเค
นี่เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บนี้ อันนี้คือมือน้อง
ต่อไป ต่อไปอันนี้เอาไปแล้วอันนี้เอาไปแล้ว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 สีชมพูอ่อนตามใจพ่อค้าพ่อค้าคิดไม่ออกนะครับ
สีชมพู โอเค
เสียเลย
เกอร์ปะ
เสียเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
อะไรดี
เอาเป็นสกูชี่นะ
เฮ้ยเราจะให้เขาจริงเหรอ
สกูชี่ทำเองจากมือสกูชี่ใส่นี่
ให้จริงเหรอ
ให้จริงให้จริงให้จริง
เฮ้ยเอาดีๆ
แล้วก็เออ ใส่
เฮ้ยเอาริโอมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยขอได้ปะ
โอริโอกินไม่ได้ ของพี่ดีน่า
ได้อะ
เดี๋ยวขอแล้ว
ขอได้ปะ
แล้วก็ให้จบปังหนึ่งอันให้จบปังหนึ่งอัน
ไม่มีตอนไหนอ่ะมีตอนไหน
ให้จบปังให้จบปัง
พี่รันไม่ต้องให้ก็ได้
จบปัง จบปังครับจบปัง
มันจะบอกว่าพี่รันทำแบบเนี้ยพี่รันใส่จั่วปังอ่ะพี่รันอ่ะเอาอ่ะเอิมเอาการ์ดสวยๆอ่ะใส่ลงไปในจั่วปัง
เราจะเอา โอเคเราจะเอาก๊าซใส่ในจั่วปังนะครับ ก๊าซใส่ในจั่วปังเลย
ไม่อ่ะน้องไม่ให้โอริโอนะน้องชอบ
ได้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  โอเคก๊าซใส่ไปเลยครับก๊าซใส่ในจั่วปัง
พี่ดีน่าให้เหรอ
ใช่พี่ดีได้ การ์ดบางแสนจะใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคในที่สุดก็ใส่ได้ครับการ์ดบางแสนกับ ใครไม่รู้
ไม่สวย
โอเคใส่ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่การ์ดอันนี้ที่มีอันนี้ไว้ใส่ข้างล่างโอเคได้ได้ได้ครับโอเค
นี่น่ารักมาก
ต่อไป จบแค่นี้ครับ
เอาจบแล้ว
ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ อี พี ที่สาม ทำการสำหรับวันนี้ครับนี่ของทั้งหมด
คุณลิต้า
ได้ครับให้จุกๆนะครับเอ้ยจุกๆนะครับ
ทำให้น้องด้วย
นี่เราแถมอีกอันหนึ่งครับ
งับ
ขอแถมการ์ดทองเลยครับ
เดี๋ยวน้องเอาให้ได้ปะ น้องขอ
เอ้ย
แถมของวิรัตกับของน้องได้ปะ
ได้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 
เดี๋ยวน้องไปเอาก่อน
แถมขอเป็นการ์ดโปเกมอนอะไรอะหาโคตรยากเลยนะ หาโคตรยาก
อะไรดีอะ
เป็นการ์ดเพกาซัส
พี่รันอย่าเพิ่งปิดกล้อง
เป็นการ์ดเปกาซัสเลยนะเปกาซัส การ์ดดินมังกร ควรใส่เพลงไหมอ่ะ มันมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ
ใส่เพลงเถอะมันจะได้ไม่มีเสียงรบกวน
ใส่แล้วเวลาใส่เพลงไม่ได้เก็บไว้ดิ
นี่น้องจะให้อันนี้เขาให้พี่ลิต้า นี่คือหนูจะแถมให้พี่ลิต้า
แถมสติกเกอร์ สติกเกอร์แล้วก็แถมสติกเกอร์ให้ดีกว่า ไหนๆเลย เนี่ยสติกเกอร์ยาวโอ้โห ขออนุญาตเอิ่มทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขอ
แม่น้องขอใส่ชุด
อนุญาตแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต
แม่น้องขอใส่ชุดไอเนี้ย
อยู่ในตู้ไหม
แม่น้อง แม่น้องขอใส่ชุดนอนน้องขอใส่ชุดนอนที่เอามาจากบ้านพี่เดวิดได้ไหม
ตู้ซ้าย ได้ค่ะ ก็ใส่ชุดเดิมไงชุดเมื่อคืนใส่แป๊บเดียว เออใส่ให้ครบเลยมีเป็นถุงเลย
แป๊บเดียวเหรอ
รอพ่อหลับ แป๊บเดียวเลยถึงเช้า พ่อไปเก็บรถ
โอเคนี่ครับการ์ด
เฮ้ย
เราจะให้นี้นะครับ
สวยมากเลย
พี่ลังขอจากพี่สาย โอเคเราได้แค่นี้นะครับ โอเคสำหรับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันเอ้ยไม่ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าดิยังมีอีกอันนึงของน้องสาว
อาจจะเฮ้ยๆ
หรือว่าจะเอาคลิป
นี่นะคะหนูเอง
หรือว่าจะต่อคลิปนี้ไปเลยหรือเปล่านะครับแค่นี้ หรือว่าจะต่อคลิปนี้ไปเลย หรือว่าจะเอาคลิปหรือว่าจะเอาคลิปใหม่
เอาคลิปไหน
เอาต่อคลิปอื่นก็ได้เพราะเดี๋ยว เอ่มเวลามันเกิน
ใช่
เราถ่ายแค่ได้แค่สิบหกนาทีครับ คนอื่นไม่รู้ถ่ายได้ยี่สิบยี่สิบนาทีอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายได้ไงก็ไม่รู้ครับ อ่ะ ทุกคนอยากดูโต๊ะ ทุกคนอยากดูโต๊ะไหม สงสัยน่าจะอยากครับ
เดี๋ยวจะให้ดูโต๊ะพี่ชัยกับโต๊ะเรานะ
อยู่ในตู้ที่พับไอ้นี่เอาไว้อะ
นี่ครับนี่นี่นี่โต๊ะโต๊ะอันนี้ อันนี้ของไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ของใช้ของใช้ของใช้
ครับไอ้
นี่ครับ ตามนี้ครับ
พี่เราเอามาให้ดูโต๊ะเราบ้าง
พับผ้าถุงไหมอ่ะ
เราไม่ได้ขายในออนไลน์นะครับ เราขายในที่โรงเรียน ขายที่โรงเรียน
นะคะ
เออมา <laughs> ใช่ลูกค้า ลูกค้าก็เพื่อนโอเค ต่อไปมาโต๊ะโต๊ะน้องสาวนะครับ นี่โต๊ะน้องสาว ซึ่งอาจจะแบ่ง
นี่คือน้องสาว
ซึ่งอาจจะแบ่งโค ซึ่งน้องสาวฝากไปกดติดตามช่องช่องที่ชื่อว่า
ลิสาโพนี่กับพี่อารันนะคะ
แล้วฝากกดติดตามช่องผมด้วย ชื่อยาวจัดเลยอ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้ แค่เดี๋ยวบอกสั้นๆนะอารัน อารันเด็กเด็กโรงเรียนธิดา เด็กรอจุดรอธิดาย่อรอจุดรอธิดาแม่พระย่อมาจากรอจุดรอย่อจากโรงเรียนธิดาโรงเรียนนะครับตัว จังจอจุด สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ก็สุราษฎร์ธานีนั่นแหละภาคใต้ ภาคใต้ภาคใต้ไม่มีผมบอกเฉยๆเออ
อู้
จอย่อมาจากจังหวัดนะครับโอเคแค่นี้แหละส่วนโต๊ะน้องที่แบ่งออกไปก็ มีอีกส่วนหนึ่งที่แบ่งไปตั้งที่อื่นก็ตรงนั้นเลย ก็ตรงนี้ครับก็ตรงนี้เป็นโต๊ะเล็กๆครับ
ก็เล็กๆ
ก็มีของของผมใส่สีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของของพี่อารันอันนี้ของอารันนะคะพี่รัน
ใส่สีไว้อยู่ตรงนี้ นี่สีของผม เห็นชื่อเลย ของผมวันนั้นหนังสือการ์ตูน หนังสือการ์ตูนเอ่อ
ใช่
Plants vs Plants vs Zombies ทูครับ หุ่นยนต์หุ่นยนต์อิสระราชาราชาสติแดนเท้าไฟเท้าไฟขอโทษดินพัน แปดสิบบาทราคา ปกติปกติหนึ่งปกติหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลดราคาเหลือแปดสิบบาทโอเคป่ะ
ยะ ฮูยะฮู
นี่ครับ
ยะ
อ่า
ยะ
ยังมีหน้าอยู่หน้าหนึ่งที่ผมยังไม่ได้อ่านยังไม่จบ
ยะหู
ไหนวะนี่หน้านี้ผมยังอ่านไม่จบเนี่ยเออทิ้งไว้หน้านี้ เนี่ยผมพับไว้อะ พับไว้ใช่ไหมวะ ใช่หน้านี้ไหมที่ผมพับไว้อะ น่าจะใช่หน้านี้ครับ
หนูชื่อลิสาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ภาษาดีภาษาภาษาซึ่งฝากไปกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฝากไปกดติดตามช่องลิสาโพนี่และฝากไปกดติดตามช่อง
ไม่กับพี่อรัน
กับพี่ฝากไปกดติดตามช่องลิสาโพนี่และ
กับพี่อรัน
และ กับพี่อะไรและช่อง